สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ โอ้ จะกล้ามาไหมนะ ไม่ต้องมาเนอะ ไม่ต้องมา เลี้ยวกลับแล้วครับ เลี้ยวกลับแล้ว โอ้ ช่วงนี้น้ำไหลแรงมากครับท่านผู้ชม น้ำหลากครับ น้ำหลาก ดูครับ ถ้าพนังกั้นน้ำฝั่งโน้นขาดนี่ งานเข้าเลยนะครับ งานเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ อันตราย อันตราย อันนี้ก็มาสเปรย์นะ มาขุดพวกเศษวัชพืชออกจากแหล่งน้ำนะครับ เป็นของกรมชลนะครับ ดูครับ ดู ไหลเต็มทางแล้วครับ เต็มทางแล้ว เนี่ยผมขึ้นมาบนนี้ผมก็เสียวๆ เหมือนกันนะครับ เพราะทางตรงนี้ สะพานตรงนี้ก็ชำรุดแล้วนะครับ ขาดแล้ว ขาดแล้วนะครับ หักแล้ว ก็กลัวๆ เหมือนกันครับ โอ้ ถ้าพนังกั้นน้ำขาดนี่ งานเข้าเลยครับ ก็น่าจะท่วมหนักเลยนะครับ อันนี้ก็ไหลบนถนนแล้วนะครับ ไหลบนถนนแล้ว อันนี้เป็นเขตของหมู่ 2 นะครับ หมู่ 2 บ้านกันนับนะครับ โอ้ ดูครับ น่ากลัวมากเลยครับ โอ้ ฝั่งนู้นจะขาดแล้วนะครับ ยังดีนะครับที่มีต้นไม้นะครับ ผมจะกล้าข้ามไหมครับ จะเป็นไรไหม รอยรถเครื่องครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้ เดินแบบเสียวๆครับ ตอนนี้ก็วิกฤตแล้วครับ วิกฤต ก็ถ้าพนังกั้นน้ำตรงนี้ขาดเมื่อไหร่ครับ วิกฤตเลยนะครับ น้ำก็จะไหลท่วมไปทั่วนะครับ เมื่อกี้รถปิกอัพมานะครับ รถปิกอัพมาต้องเลี้ยวกลับคืนครับ มาไม่ได้นะครับ มาไม่ได้ครับ ต้องวนไกลครับ วนไกลหลายกิโลเลยครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะไหลบนคอนกรีตแล้วนะครับ ฝั่งที่ผมมานะครับ มาจากหมู่บ้านก็จะไหลบนคอนกรีตแล้วนะครับ ไหลแรงด้วยครับ ไหลแรง เดี๋ยวจะซูมไปให้ดูครับ เดี๋ยวไปดูคุณน้าเขาตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นั่นครับ ไหลเต็มทางแล้วครับ เต็มถนนแล้วนะครับ เจ้าแคท 320 นะครับ บูมยาว บูมอาร์มยาว คันนี้ประจำการอยู่ที่บ้านกระนอบนะครับ ตำบลกันทรารมย์ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แก้ไขน้ำท่วมนะครับ เศษวัชพืช โอ้ โอ้ ติดแล้ว ติดแล้ว โอ้โห ยา แน่นอน แน่นอนครับ ท่านเขียว มาเลยติดเลยครับ ยา
จอง
โมอยู่ล่ะเฮ้ย
โมแม่ง
โอ้ แกมาเมื่อกี้ครับ
กัดสมาไว้ก็โม
โอ้ เดี๋ยวต้องไปหาเบ็ดมานั่งกับแกแล้ว <laughs> มาขโมยเหยื่อแกใส่ด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ช่วงน้ำหลากก็เป็นโอกาสนะครับของนักตกปลานะครับ โอ้ นู่นบอกเห็นบะเสร็จเลยแม่น่ะ นู่นบะตัวไข่เสรกลานเนี่ยเนาะ เรียบร้อยเลย โพดเอาตัวถึงแล้วนู่น
ทำไมกัน มาโคงได้อันนี้ ลองไปเนาะ ไปไกลเนาะ เย้ เสร็จ
โอ้ อ๋อ เขาไปขุดออกแล้วใช่ไหม โอ้ รถแมคโครไปขุดออกแล้วครับ นี่ อ๋อ ก็ทุนนั่นนะ ทุน ทุนทมๆ เลยก็อ้อยเหยื่อเวียประสาทตามตึก เวียเบาะ อ๋อ อันนี้ปลากระแยง จริงๆ แล้วต้องปลากดใช่ไหม โอ้ รถอะไรมาเนาะ โอ้ เทรลเลอร์ โอ้ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ เทรลเลอร์มารับเจ้า 320 หรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวมาดูเจ้า 20 ขึ้นเทรลเลอร์กันครับ 320 อ้าว ติดเสย โอ้ เอาแมคโครมาดึง เกือบแล้ว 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 เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว จะย้ายไปทางไหนต่อพี่ ปลายใช่ไหม บ้านปลาย โอ้ย แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ กำจัดเศษวัชพืชออกจากแหล่งน้ำ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ แจ๋ว แน่นอน แน่นอน ลื่นครับ ดินเหนียวครับ ดินเหนียวมันก็จะลื่นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะย้ายเจ้า 320 นะครับ ไปปฏิบัติภารกิจด้านล่างต่อนะครับ ย้ายไปไล่ตามหมู่บ้านไปเลยครับ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ